อยากได้ความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าหากว่าวันหนึ่งนะฮะมีทางพิเศษเนี่ยสามารถเชื่อมไปเกาะช้างได้เลย โดยที่ไม่ต้องนั่งเรือเฟอร์รี่แบบนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวนะว่าทางกทพเนี่ยผุดทางด่วนเชื่อมเกาะช้างปักธงลุยศึกษาปีนี้นะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าทางกทพกางแผนโปรเจกต์ทำงานทางด่วนเชื่อมไปเกาะช้างจังหวัดตราด เร่งเข็นให้เป็น TOR จ้างที่ปรึกษาศึกษาความเหมาะสมออกแบบปีนี้ แล้วเสร็จปีหน้านะครับ ส่วนทางด่วนสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ตวงเงิน 14,000 ล้านบาท ก็ต้องลุ้นเอกชนยื่นข้อเสนอวันที่ 7 เมษายนนี้ครับ รายงานข่าวนี้ตรงกับวันที่ 3 เมษายน 2566 นะครับนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะช้างจังหวัดตราดระยะทาง 6 กิโลเมตร วงเงิน 15,000 ล้านบาท โดยปัจจุบันนะครับทางกระทรวงคมนาคมมีข้อสั่งการให้ทางกทพประสานการดำเนินงานร่วมกับกรมทางหลวงชนบทครับ ในการดำเนินการสำรวจศึกษาแล้วก็ออกแบบสะพานข้ามเกาะช้าง โดยเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 นะฮะทางกทพได้ประสานขอความอนุเคราะห์ข้อมูลจากทางทช.ทางนี้เพื่อนำมาประกอบการศึกษาความเหมาะสม แล้วก็ขณะนี้ทางกทพอยู่ระหว่างการจัดทำร่างขอบเขตงาน TOR เพื่อศึกษาความเหมาะสม แล้วก็ออกแบบรายละเอียดโครงการภายในปีนี้ จะใช้เวลาศึกษาประมาณ 1 ปีครับเบื้องต้นนะครับโครงการดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นในพื้นที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เชื่อมข้ามทะเลอ่าวไทย สิ้นสุดโครงการที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ สำหรับจุดประสงค์ในการก่อสร้างโครงการดังกล่าวเนื่องจากว่าปัจจุบันการเดินทางเข้าเกาะช้างโดยเรือเฟอร์รี่ ที่ให้นำรถยนต์เข้าเกาะต้องใช้เวลาในการเดินทางเป็นเวลานานฮะหลายคนอาจจะประสบปัญหาคือว่ารถติดเลยรอนานมาก โดยเฉพาะนะครับการรอลงเรือเฟอร์รี่ที่ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดยาวแล้วก็เทศกาลสำคัญที่มีการเดินทางเป็นจำนวนมาก ทางนี้หากว่ามีการก่อสร้างสะพานข้ามเกาะช้างนอกจากจะส่งผลดีเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว และก็ให้คนในพื้นที่เกาะช้างได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทางด้านนายสุรเชษฐ์บอกว่าโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองภูเก็ตวงเงิน 14,000 ล้านบาท ก็อยู่ระหว่างการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมทุนเหมือนกัน มีกำหนดให้เอกชนยื่นข้อเสนอนะครับวันที่ 7 เมษายน 2566 ส่วนโครงการทางพิเศษสายเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้จังหวัดภูเก็ตวงเงิน 35,000 ล้านบาทก็อยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสม คืบหน้าไป 70.96% นะครับคาดว่าจะจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 3 ในเดือนพฤษภาคม 2566 และโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุยวงเงิน 33,000 ล้านบาท ก็อยู่ระหว่างการจัดจ้างที่ปรึกษา เพื่อศึกษาความเหมาะสมและก็ออกแบบกรอบรายละเอียดโครงการคาดว่าจะเริ่มศึกษาความเหมาะสมในเดือนเมษายน 2566 ฮะ ถามความเห็นเพื่อนๆครับ ชาวจังหวัดตราดชาวภูเก็ตนะที่สุราษฎร์ธานีด้วยนะที่ว่าจะมีโครงการใหญ่ขนาดนี้ หากว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีทางพิเศษนะเชื่อมไปถึงเกาะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง แล้วนักท่องเที่ยวนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ